ทีซีครับเรียกกันยังครับ
ครับอันนี้เดี๋ยว ขอไปคุยกับไลเกอร์ก่อนครับว่าเขาจะ เล่น กิจกรรมไอ้นี่ต่อไหม
อ่าไม่แต่มันก็
แต่คุยกับเอแซไปแล้วครับ
อีกนานไงโหนานโคตรเลยอะ
ใช่ครับ
เพื่อนเรียกมาได้
ใช่ครับสักครู่ครับ
เพราะว่าผมเคยแพ้ไลเกอร์ไง ขอแก้แค้นหน่อย ไอ้เหี้ยไอ้นี่ขึ้นเลยอะตุ่มขึ้นเลยอะ ยี่ผมกินกุ้งเว้ย ไอสัตว์ไปดูใน TikTok หรือว่าอะไรมาก็ทอดกุ้ง
ฮัลโหลครับ อ่ารบกวนมาหน้า TC
กระเทียมแล้วน่ากินผมก็เลยให้คนอื่นทำให้แม่แต้วทำให้ไอ้เหี้ยแดกทีตุ่มขึ้นเต็มหน้าเลยตอนเนี้ย
จะคุยด้วย
คันหัว เป็นอาการที่คันหัวมาก่อนอะ แต่หน้าผมจะไม่พยายามเกาสักนิดนึงเลยนะแต่ตุ่มแม่งขึ้นอะไอ้เหี้ย ใช่ผมแพ้กุ้งครับแต่ว่าผมอยากสู้อยากชนะมัน ผมก็เลยพยายามที่จะกินมันและชนะมันอีกครั้งหนึ่ง มันกุ้งแพ้ผมแพ้สารกุ้งอ่ะแต่กุ้งแม่น้ำอย่างเงี้ยผมไม่แพ้เว้ยกุ้งแช่บ๊วยอ่ะผมจะแพ้กุ้งทะเลอ่ะกุ้งลายเสืออะไรประมาณเนี้ยผมจะแพ้แต่กุ้งแม่น้ำผมไม่แพ้ผมกินได้ แต่ผมคันมากเลยตอนเนี้ย
30ใบครับแดนนี่ ว่ากับลุง
จะเล่นกันเองเหรอครับ
ใช่ครับ30ใบ ย้ำอาวุธจูนรถด้วย ตายถาวร
โอเคได้ครับ
เอาตายถาวรเลย
ได้
ชิงจักรพรรดิครับ คันนะนี่คันนะ
เดี๋ยวนะ นี่ครับ ลุงเขาเรียกมาเหรอ
นี่กูผมเอา อันนี้เอาคนนี้ให้ลุงคุยเลยครับ
มึงส่งเนื้อเหรอ
ใช่เขาส่งผมมา
เออเอาดิ854
ไม่ใช่ไม่ใช่มาส่งเนื้อ
เนี่ย ทีซีถามไลเกอร์เลยก็ได้ครับ
ไม่ครับทีซี
เอ้า ไอ้เหี้ยนี่กวนตีน
ก็ เขา ถ้าจะจัดลำดับเสร็จอ่ะก็ลุงเขาจะขอชิงจักรพรรดิครับ
48 ปี
จากไลเกอร์
หยองหยองหยอง หยอง
รอที่ก่อนก็ได้
หยอง หยอง
ไทเกอร์มันว่างกว่าโคอีมันตีกอะไอ้นั่นไง200ใบใช่ใช่มันนานนี่มันเตรียม3 วัน 27ใบเอง
ว่าที่ชิงจักรพรรดิ หลังจบ
แล้วคิดว่าพอหลักร้อยขึ้นมันก็จะไม่ค่อยเจอกันแล้วหมายถึงแบบว่า
หลังจบ ไอเนี่ย ranking อะ
มันมีแน่นอน feel แบบว่าหายอ่ะ
ranking จะจบประมาณวันไหนครับแดนนี่
ถ้าไม่งั้นต้องไปคุยใหม่ครับคือจากข้อตกลงครั้งนี้ใครอยู่บ้างข้อตกลงครั้งที่แล้วอ่ะมานี่หน่อยดิ ที่คุยกับจักรพรรดิไว้อ่ะคุยไว้ว่าอะไรอ่ะ โอเคเหมือนมีกูคนเดียวตอนนี้
ที่อยากชิงกับไลเกอร์เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าผมเคยแพ้ไลเกอร์ไป30-0ก็เลยอยากเอาคืนสักหน่อย แต่ในเมื่อแบบ ไลเกอร์เป็นจักรพรรดิอะ
หลบได้ไหมครับหลบไปนิดนึงได้ไหม
ก็เลยแบบ เอาจังหวะนี้ขอชิงเลยแล้วกันในการแก้แค้น
ได้ครับลุงได้ครับ
เอาสักวันไหนดีครับ ไลเกอร์ว่างวันไหนบ้าง จะได้นัดไว้ยาวๆสักอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับนัดไปก่อนล่วงหน้า เผื่อใครแบบมีงาน
ไอ้ลุงจะให้ผมจบ ranking ก่อนครับหรือยังไง
ใช่ใช่กดจบ ranking ก่อนก็ได้ครับงั้นผมขอประมาณเป็นวันที่5อะไรประมาณนี้ได้ไหม จะได้แบบนานๆหน่อย
ผมยังไม่รู้ว่า ranking จบวันไหนอะลุง
วันที่ห้า
ลุงอยากรู้
ถึงวันที่
ใช่
ranking
5
ครับใช่
ก่อน
ไหมครับ ranking อ่ะ
ไม่รู้
งั้นถ้า
อันนี้
ranking ยังไม่เริ่มเอาเป็นวันนี้เลยไหมครับ3 วันน่าจะเพียงพอสำหรับผมอยู่ เพราะยังไงผมตีไลเกอร์ไปอ่ะก็ผมสามารถจิ้มแก๊งอื่นได้อยู่แล้วครับถ้าผมแพ้ไลเกอร์อย่างเงี้ยผมก็ไลเกอร์ก็ติด delay กับผมเดือนนึงอ่ะ เอาไหมตอนนี้ผมก็ยังผมก็ไม่พร้อมเหมือนกันตอนนี้คนผมไม่รู้
งั้น
แป๊บนึงครับลุง
ว่าพร้อมหรือเปล่าเนี่ย เราวัดกันน้อยตอนเราไม่พร้อมเนี่ย
วันนี้เลยก็ได้ครับลุง
เฮ้ยเฮ้ยเราจะได้เป็นจักรพรรดิเร็วแล้วว่ะไอ้เซิร์ก โอเค
ไม่แน่หรอกลุง
อะไร
เอาครับ
แรมซี่แรมใจมันห้าวจัดเลยนะเนี่ย
ได้ครับ
กี่ใบดี
200 ใบ
ร้อยใบ
งั้น
ร้อยใบก็ได้ครับ
เฮ้ย โคตรโหด
เฮ้ยแต่ว่าคนเราไม่อยู่นะไอ้วงไอเวสไอออนนี้ก็ไม่อยู่นะ
อ้าวลุงห้าวไม่ใช่เหรอ
นี่ไงร้อยใบมันยังไม่จบหรอกลุงมีโอกาสแก้ไงถูกไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงผมขอคุยกันแป๊บนึง <laughs> คนมีไหมสัตว์คนมีปะ
มาบอกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยโคอีอินเวดตีกันบันกูกำลังหา
คนมีไหมไอ้เหี้ยคนมีไหมเนี่ย
มันจะมีอะไรอะฮะมันจะไม่มีอะไรให้ลุงอะเพิ่งเมื่อวานเพิ่งจะตีวันนี้ตีอีกแล้ว ไม่ลุงฟังผมนะโดนแบน2 คนนะไอออนยูเป็ด อันนี้แค่คร่าวๆนะ
ใช่หรอ
ไอเมลอนขอ drop 3 คนแล้วนะนี่3 คนแล้วนะ รู้อะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยเราเสียหน้าเลยนะไอ้เหี้ยเราบอกวันนี้เลยก็ได้เดี๋ยวกูเสียหน้าเลยนะ
ไม่ใช่เราพูดกับตีไว้แล้วว่าเราอ่ะมานัดไว้ก่อนเอามาถามไว้ก่อนไงมันหาข้อมูล ไม่เสียหน้า
แล้วแก้โดนแบนนี่แก้ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไอออนนี่อีกกี่วันวะ ไอออนนี่น่าจะหลักอาทิตย์แต่ยูเป็ดนี่โดน4 วัน4 วันว่า4 วัน ไอเวสส่วนเวสไม่อยู่ไปเข้าค่ายธรรมะเหรอ ยังไม่รวมคนไม่มานะโอ้ยลุงเชื่อเลยหอบเจ้าวันเนี้ย
มันก็ไม่ใช่วันหยุดนะเป็นอะไรกันถึงไม่มากัน
ไอเวสมันไปธุระไม่เหรอ อีก2 คนโดนแบนนะ
ถ้า100 ใบสิ้นเดือนกูไม่ได้พัก
แต่ 3-7 คน ไอ
โอเคครับโอเคก็คือจบ ranking ย้ายบ้านได้จิ้มเลยว่าจะอยู่ที่ไหน
เอาเป็นวันที่5ดีกว่าครับแก๊งผมไม่พร้อม วันที่5แล้วกันขอเป็นวันที่5วันอังคารเดือนหน้า
ไอ้ลุงผมจะไปพักผ่อนตากอากาศด้วยไง
ใช่เพราะถ้า100 ใบไม่น่าจะไม่พออ่ะ3
เราเข้าใจกันหน่อย
วันสำหรับผมอ่ะไม่พอจริงๆแสดงว่าผมจะไม่ได้หยุดเลยอ่ะถ้าผมตีอ่ะ
อันนี้เหตุผลเข้าท่าลุงเดี๋ยว
งั้นผมขอวันที่10ได้ไหมลุงวันที่10
โอ้ยเหี้ยมึงจะไปไหนวันที่10เนี่ยมันนานเกินไอ้เหี้ยวันที่ 5 วันอังคารเนี่ยไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่อาทิตย์หน้าน้องเดือนหน้าน้องมีสอบกันครับน้องมีสอบกันนะ
หน้าสัปดาห์สอบครับลุง
ต่อวันไหนอะวันที่10บอกวันที่10เดือนวันพฤหัสเหรอ
บอกก็ได้สวยอยู่แล้วลุงวันที่10 ได้คงได้ขึ้นได้อะไร
ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่วันที่ 10ก็ได้ครับ
อายุ
ได้ครับ
วันที่10 100 ใบ
วัน สินสงครามไหมลุง
สินสงครามเท่าไหร่ดี
โถไม่หยุด
ลุงอยากได้สินสงครามเมื่อไหร่ครับ
ยังไงก็จักรพรรดิมันไอ้นี่อยู่แล้วอ่ะ แล้วแต่เลยแล้วแต่ไอ้นี่เลยครับแล้วแต่ไลเกอร์เลยครับ
ลุงครับแล้วเอางี้ดีกว่า150ใบ30 ล้านครับ
ได้อยู่นะ เอาครับ
ได้นี้อะไรครับ
เอา
ขุนจัดเลยเนี่ยเอา
ไม่ย้ำไม่จูน
ไม่ย้ำไม่จูนเอาครับเอา
โอเค
กด limit โอเคครับ
limit
วันที่10
โอเคครับชัวร์ใช่ไหมครับ
ชัวร์ครับตามสัญญาเลยก็ได้ครับ
ชัวร์ครับแดนนี่
โอเคครับเริ่มกี่โมงครับ
ลุงเรียกอะไรลุงเรียกอะไร
เริ่ม3 ทุ่ม
เย็นครับ
อะไรนะไอ้ตี
ลุงเรียกอะไรลุงเรียกอะไร
เลข
6 โมงเย็นเลยครับ
8 6 1
โมงเย็นเลยได้ไหมครับลุง
พอ6 โมงเย็นได้ไหมครับ
เฮ้ย3 ทุ่ม peak time นะ
ยาวเลย
งั้น2 ทุ่มไปอ่ะครึ่งทาง
อ่ะ2 ทุ่มก็ได้ลุง
โอเค
เซิร์ฟเรียกอะไร
เลข
2 ทุ่มนะวันที่10
วันที่
กันยานะ2 ทุ่ม
ใช่ครับ
150ใบ30 ล้านนะครับกด limit ไม่ย้ำไม่จูนนะ
ครับ วันนี้10วันพฤหัส
โจไปทำตัวให้ว่างไปรับ
ชัวร์ใช่ไหมครับ
จากไอ้หัวแดงกันหน่อย
อะไรนะเอาอะไรนะ
เฮ้ยวันที่10วันเสาร์วันอาทิตย์เหรอ
ถูกต้องเนาะไม่แก้ตรงไหนนะครับ
งั้นกูไม่หยุดวันจันทร์ก็ได้สัตว์มาดิกูวันจันทร์กูมาอังคารกูมา ช่างแม่งแล้วกัน
โอเคลุงวันที่5ก็ได้ลุง
โอเค
ว่างพอดี
โอเควันที่5
นะครับงั้นมีเสนออย่างหนึ่งอันเนี้ยให้ผมบันทึกไว้ก่อนไหมแล้วเดี๋ยว
ไม่ครับ
ทำ
เอาเลยครับ
สัญญาวันนั้นเพราะว่าถ้าทำสัญญาตอนนี้วันนี้เลยเนี่ย
เอาเลย
จะไม่สามารถเอาคน
เอาเลยครับ
ได้นะครับ
ทำสัญญาวันนี้ไม่
เอาคนเข้าได้แต่เอาคนออกไม่ได้
เดี๋ยวเพิ่งรู้
งั้นไม่ก็คือทำสัญญาแบบนี้ก็ได้ครับก็คือเอาคนเข้าคนออกได้
ก่อนวันเริ่ม
ก่อนมันเริ่ม
เขียนในสัญญาเลย
ใช่
ได้ครับ
ไป
แล้วถ้ากูได้คืนจักรพรรดิชนะมึงได้มึงก็เอาฮอไปนะเหมือนเดิมที่เราเคยตกลงไว้ไม่มีปัญหา ไงมึงก็ไปตบโคอิต่อได้อยู่แล้วสบายยังไงกูเป้าหมายกูคือจิ้มโคอิเว้ยแต่200ใบนี่แหละวันไหน มึงไงปะ กูบอกเลยเป้าหมายกูคือโคอิไม่ใช่มึง
เดี๋ยวดูทรงรถแรมซี่มึงไม่น่าได้
วันที่5ลุงมาแล้วนะมาแล้วนะ
มาวันที่5มา
เดี๋ยวแรมซี่ไม่เอาหอยอะ
เอา
มึงจะแพ้ไหม
จ่ายตังค์ยังล่ะ
ไม่เอาก็แค่ฮอเดิมไง
นี่ไม่จ่ายนะ
อะไร
<laughs>
สรุป วันที่ขอวันที่อีกทีครับ
วันที่ห้าครับวันที่ห้า
วันที่ห้านะ
วันที่ห้าใช่ครับ
วันที่ห้า ตอนสองทุ่มนะครับ
ใช่ครับสองทุ่ม เอาคนเข้าคนออกได้